ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ
นายสุพจน์ภูติเกียรติขจรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการได้รับมอบหมายจากนายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนำเหล่าข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ประชาชนจิตอาสา ศาล อัยการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดจนพี่น้องชาวมุสลิม และสภาคริสตจักรในประเทศไทย และสหกิจคริสเตียนเข้าร่วมในพิธีมหามงคล ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยร่วมกันทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์ และถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อีกทั้งเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ
พระครูประหลัดสุวัฒนศิลคุณหรือพระครูแจ้เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางมอบข้าวสารจำนวนหนึ่งถุงไข่ไก่หนึ่งแผงและเงินสด หนึ่งพัน บาทให้กับประชาชนในตำบลบางพลีใหญ่ทั้ง ยี่สิบสาม หมู่ หมู่บ้านละหนึ่งครัวเรือน พร้อมด้วยคณะบุคลากร เจ้าหน้าที่ และคนงานของวัดบางพลีใหญ่กลางกว่า เจ็ดสิบ คน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยในช่วงเช้าได้จัดพิธีเททองหล่อพระและพิธีบำเพ็ญกุศลถวายอดิเรกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พิธีถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ มอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนหน่วยงานต่างๆ โดยในการนี้พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณเจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลาง ได้มอบสิ่งของและเงินสดให้กับบุคลากรของทางวัด เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำงาน อีกทั้งเป็นการทำบุญและทำทานแบบสมบูรณ์แบบ พร้อมทั้งกล่าวว่าจะทำความดีต่อไปจนกว่าจะถึงที่สุด
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ
สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ